โขลกพริกกระเทียมพริกแห้ง4 เม็ดนะ แล้วพริกไทยด้วยพริกไทยดำ คลุกนะแล้วเราจะไปย่าง หอย1 ช้อนชานี้ไก่2 ชิ้นนะอกไก่ น้ำตาลหล่อฮังก๋วย1 ช้อนชา
ตรงกลางวันนี้ได้คอบบี้ไมนูนะครับ
เข้ากัน
ครั้งนะครับเราจะจับ
ย่างนะคะ มานะ ไม่ได้ทำดูน่ากินเลยนะคะ พริกไทยผงนะ นี่นะคะ สลัดที่ทำเองนะคือมันเหลวไปหน่อยนะคะ น้ำสลัดควรที่จะหยอดให้มันเป็นใสๆหน่อย มันจะได้น่ากินหน่อยนะคะ แค่ถ้วยหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ